สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ กลับมา มีเวลากลับมา เอามีดลุงแก้วมา รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบเป็นพิเศษของมีดลุงแก้วนะครับ หลังจากที่ส่งไปทำฝักทำด้ามเนี่ยเสร็จ2เล่มก็เอามารีวิวเลย แต่ก็เสร็จมาสักพักได้แล้วครับ แต่ยังไม่มีเวลาได้เอามาลงคลิป มาดูเล่มแรกนะครับ นี่เล่มนี้ ฝักด้ามนี้ทำจากพยุงนะครับ ภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ฝีมือของช่างต่าย รัดหวายพยุงผมคัดลายไปเองนะครับ ส่งไม้กับใบมีดแล้วก็ปอกกัน นี้ทองเหลืองนะครับ เป็นของช่างยุทธสุพรรณบุรี ส่งไปก็ให้ช่างต่ายประกอบให้ นี่นะครับ เล่มนี้สวยงามมากนะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้ เป็นใบขัดขาว มีดของลุงแก้วนะครับ ใบยาว 11 นิ้ว กว้างนี้ 2 นิ้วครึ่ง สันหนา 7 มิลเนี่ยเรียวปลาย น้ำหนักกำลังดีเลยครับ ฟัน หรือจะเอาไว้ตู้โชว์อะไรพวกนี้จะดี จะสวยงามนะครับ ปกติมีดพวกนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ จะเอาไว้แบบพวกโชว์นะครับ เอาไว้โชว์ไว้ดู สนองความชอบนะครับ มีดพวกนี้ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ดูมีครุฑข้างหลัง เป็นทองเหลืองของปอกกันกับปิดท้ายด้ามเนี่ย จะเป็นของช่างยุทธ ช่างต่ายเป็นคนประกอบนะครับ ข้างหลังก็จะมีอย่างนี้ รัดหวายผมไม่แน่ใจว่าหวายเท่าไหร่ หวาย9หวาย7ผมไม่แน่ใจ แต่ฝีมือถักหวายสวยงามมากครับ นี่เล่มแรก รูปเล่ม2 เป็นมีดของลุงแก้วเหมือนกัน ด้ามฝักนี้จะเป็นไม้มะขาม โป่งฟ้าผ่านะครับ ชุดนี้หายากมาก ด้ามก็จะเป็นทองเหลืองรมดำของช่างยุทธ เป็นช่างต่ายประกอบนะครับเล่มนี้ ถักหวายเหมือนกัน นี่จะเป็นใบดำ มีดลุงแก้ว เขาย้อยเพชรบุรี รูปทรงก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ จับเล่มนี้จับใช้งานพอดี เล่มนี้ประมาณ9นิ้ว หนานี้ประมาณ2นิ้ว เกือบ2นิ้วครึ่ง หนากว้างนะครับหนาก็จะประมาณ7มิลก็เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวปลายไป นี่นะครับ ช่างต่ายประกอบใส่ ด้ามนี้อีพ็อกซี่อย่างแน่นหนานะครับ กว่าจะหลุดก็น่าจะต้องใช้งานหนักๆแล้วก็เวลานานๆจริงๆถึงจะหลุดแต่ถ้าใช้งานทั่วไปนี่ รับรองเลยไม่มีหลุดนะครับ อันนี้ของลุงแก้วเหมือนกัน นี่ครับ วิธีการประกอบฝีมือนะครับช่างต่ายชัยภูมิ คนทำฝักมีด ที่ไปใส่มาก็2เล่ม ถ้ามีเพื่อนๆอยากได้ผมจะแบ่งตัวนี้ขายตัวนี้ให้ ด้ามฝักพยุงยาว11นิ้วเนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ 097 246 4838 เปิดที่ 3,000 บาทพร้อมส่งให้ เอกชนด่วนไปให้นะครับ เล่มนี้ แบ่งกันไปเก็บนะครับ ผมมีของลุงแก้วอยู่หลายใบ หลายเล่มนะครับ ส่วนที่ทำเสร็จแล้วก็มี2เล่มนี้ แต่เล่มนี้ผมเก็บไว้ มันถนัดมือดี เล่มนี้เผื่อเพื่อนๆอยากได้ไปเก็บไปโชว์ไปใช้งาน ก็แบ่งเล่มนี้ไปนะครับ 3,000 บาท ส่วนที่ยังไม่ได้ใส่ฝักด้ามก็มีนะ จะเป็นพวกนี้ ของลุงแก้วเหมือนกัน ยาว6นิ้วครึ่งก็เอาพยุงดำ จัดชุดเป็นพยุงดำเดี๋ยวรอส่งช่างประกอบให้ อีกเล่มหนึ่งนี้7นิ้วครึ่ง ของลุงแก้วเหมือนกัน นี้จะเป็นพยุง ตัวนี้จะเป็นรากพยุง ลายก็จะสวยงามเหมือนกัน ไม้ตัวนี้ เป็นใบขาว ใบขัดขาว นี่นะครับ เล่มนี้จะสั้นกว่าหน่อย สั้นกว่ากันประมาณนิ้วหนึ่ง เล่มนี้7 นิ้วครึ่ง เล่มนี้6 นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้จะตรงหน่อย เล่มนี้จะ ท้องจะหย่อนลงมาหน่อยอย่างนี้นะครับ นี่กะว่าจะเอาส่งช่างทำฝักด้ามให้ นี่กำลังจะส่ง แล้วก็มีรุ่นก่อนก็จะมีตัวนี้ ยาว14 นิ้ว 15 นิ้วเนี่ย เล่มนี้สวยครับ แต่ว่ายังหาไม้ จะทำฝักด้ามไม่ได้ก็เลยเอาไว้ก่อน กำลังหาอยู่ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆก็ นำเสนอมีดลุงแก้วนะครับ เขาย้อย ผมก็สะสมไปเรื่อยนะครับ อันไหนที่พอแบ่งได้ก็แบ่งเนี่ยอย่างนี้เล่มนี้ นี่ เพื่อนๆอยากได้ก็ติดต่อมา 0972464838 นะครับ มันสวยครับ นี่มันถนัดมือดี รูปทรงประมาณนี้ นี่ครับ จะฟันจะโชว์จะอะไรได้หมด แล้วการเข้าด้ามเข้าฝักของช่างต่ายนี่ทำดีนะครับ นี่ แล้วลายไม้สวย ติดต่อมานะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้นะครับ คนที่ยังไม่มีมีดลุงแก้วก็อยากให้ลองเก็บดูนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า เป็นมีดคุณภาพนะครับ ถ้ามีโอกาสเก็บก็เก็บ ก็เอามาแนะนำกัน ไอ้ที่แบ่งก็คือแบ่ง ไอ้ที่เก็บก็เก็บนะครับ เผื่อบางท่านก็ ขี้เกียจไปทำด้ามฝัก ก็มี ที่ทำด้ามฝักเนี่ยเผื่อ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอด คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ